นับตั้งแต่ เวลา สิบเก้านาฬิกาของวันพฤหัสที่ สิบสาม ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ที่สำนักพระราชวังได้ประกาศว่า พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช มหิตลาธิเบศรรามาธิบดี จักรีนฤบดินทร์สยามินทราธิราช บรมนาถบพิตรเสด็จสู่สวรรคาลัย พสกนิกรชาวนครนายกทุกหมู่เหล่า ล้วนมีความเศร้าโศกโทมนัส และน้อมเกล้าน้อมกระหม่อม รำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้นหาที่สุดมิได้ เหนือสิ่งอื่นใด ทรงพระราชทาน รากฐานการจัดการน้ำอย่างยั่งยืน ซึ่งเป็นการดับทุกข์อันยิ่งใหญ่ ให้ประสบนิกรชาวนครนายก น้ำพระราชทาน เป็นการพระราชทานชีวิตใหม่ แผ่นดินใหม่ ความมั่งคั่งยั่งยืนแนวทางใหม่ ให้แก่ประสบนิกรชาวนครนายก พระองค์ทรงตรากตรำพระวรกายด้วยความเหน็ดเหนื่อย เพื่อสร้างสรรค์จังหวัดนครนายกให้เป็นเมืองมรดกทางธรรมชาติที่ครบถ้วนสมบูรณ์แบบ ข้าพระพุทธเจ้า นายประดิษฐ์ยมานันท์ผู้ว่าราชการจังหวัดนครนายกพร้อมด้วย บรรดาข้าราชการตุลาการ ทหาร ตำรวจ พลเรือน หน่วยงานรัฐวิสาหกิจ ผู้นำท้องที่ ผู้นำองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น นิสิตนักศึกษา และประสบนิกรชาวนครนายกทุกหมู่เหล่า ขอน้อมเกล้า น้อมกระหม่อม แสดงความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างที่สุดมิได้ ต่อพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช บรมนาถบพิตร ขอตั้งสัตย์ปฏิญาณว่า จะสืบทอดพระปณิธานของพระองค์ท่าน ที่ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจเพื่อประสบนิกรชาวไทย และชาวนครนายกตราบชั่วนิรันดร์